ครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ อ่ะ ก็คัดไม้ <laughs> คัดไม้ออกมาก็ได้แค่นี้นะครับได้ไม่เยอะนะครับพอดีเอ่อก็เลือกไม้ให้ลูกค้าเขาอยู่นะครับเนาะ ก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับเนาะ เอาไปนินนะครับนินละการนะครับนี่ยอดสวยมากๆเลยนะครับนี่นินละการนะครับ พวกนี้ไม่มีดอกนะครับอย่าถามหาดอกเด้อนินละการนี่คือเป็นไม้ชูใบนะครับ นะคล้ายๆโกศลนะไม้ชูใบนะครับนี่ นะครับเห็นไหมเห็นเห็น อ่ะเห็นไหมนี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับออกสีม่วงๆอย่างนี้นะครับนินละการนะครับ เนาะ ต้นละเนี่ยโขดสวยนะครับนินละการโขดสวย นะครับอ่าต้นละ เอากี่ต้นกี่บาทเนี่ย แต่ก่อนขายเป็นร้อยเลยนะครับร้อยกว่าร้อยกว่านะครับอันนี้ก็แตกพุ่มแล้วนะครับ ผมตัดแล้วก็แตกพุ่มเรียบร้อยนะครับ ใครอยากได้นะครับ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะครับค่าส่งเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับเนาะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะเจ็ดสิบนะ ต้นละเจ็ดสิบบาทแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับเอาต้นไหนครับมาแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับนี่มองมองแบบนี้เลยนะ นะครับต้นละเจ็ดสิบบาทขอค่าส่งนะครับแปดสิบบาทนะครับเพราะว่า อ่าผมก็ส่งต่อต้นนะครับส่งเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับ อ่านะครับมาคราวนี้ต้นแบ็คเลสนะครับแดงแบ็คเลสอันนี้คือ น่าจะมีสองสีนะครับ ยอดเนี้ย มันต้นตอเดิมเนี่ยน่าจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับน่าจะเป็นสีเหลืองหรืออะไรเนี่ยต้นตอเนี้ยนะครับ นะครับตอตัวเนี้ยนะครับคราวนี้ผมตัดนะครับเห็นไหมการนั่งแท่นจะเป็นสองชั้นสอง step นะครับ อ่า step แรกคือ step นี้นะครับ ก็คือกิ่งนี้เอามานั่งเสร็จปั๊บ กิ่งนี้ผมได้ตัดมันยาวนะครับได้ตัดตัด นะครับแล้วก็มานั่งมานั่งอ่าสีแดงนะครับ มานั่งสีแดง Black Red นะครับรู้สึกว่ามันสวยดีนะครับเลยนั่ง Black Red นะครับก็แตกกิ่งขึ้นมานะครับ ถ้าท่านได้ไปนะครับผมถ้าท่านอยากได้ดอกนี้ด้วยนะครับให้ท่านตัดกิ่งนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับตัดชึบแล้วก็ตัดชึบตรงนี้นะครับแล้วก็ตัดชึบตรงนี้อย่าตัดอย่าตัดเลยนี้นะครับถ้าตัดประมาณนี้นะครับตัดประมาณนี้ลงประมาณนี้นะครับ แล้วตัดเสร็จปั๊บกิ่งตัวนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ โผล่ขึ้นมาท่านก็จะได้แฟนซีนะครับสองสีนะครับอ่าอีกสีหนึ่งรอลุ้นเอานะครับว่าเป็นสีอะไรนะครับ อ่าแฟนซีนะครับตัวนี้นะครับ แปดสิบบาทนะครับ อ่ามาตัวนี้นะครับ แฟนซีเหมือนกันนะครับตัวนี้หางปลากัดนะครับหางปลากัดเห็นไหม นะครับหางปลากัดนะครับผมก็ตัดตัดเหมือนกันตัดเสร็จปั๊บ แต่ตรงฝั่งนี้ผมไม่ได้นั่งแท่นนะครับมันยาวชะลุดเลยพอตัดเสร็จฝั่งนี้ผมก็ตัดเหมือนกันแล้วผมก็นั่งแดงนะครับ เห็นไหมเห็นดอกสีแดงไหมนี่ครับ ก็นั่งสีแดงไปนะครับแล้ว กิ่งนี้ก็เป็นหางปลากัดนะครับนี่หางปลากัดก็เป็นแฟนซีเหมือนกันถ้าท่านได้ไปผมก็แนะนำให้ตัดอีกนั่นแหละ <laughs> อะไรวะท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะไอ้นี่มันให้ตัดดีจังเลยอย่างนี้เพราะว่าถ้าไม่ตัดมันก็ไม่สวยเนาะนะครับต้องตัดนี่นะครับตัดนี่แล้วก็ตัดตัวนี้นะครับ กิ่งนี้ถ้าไม่เอานะครับถ้าท่านจะเลี้ยงยอดสีแดงไว้นะครับ ถ้าท่านจะเลี้ยงยอดสีแดงท่านก็ตัดนี่แนะนำให้ตัดนี่นะครับแต่ท่านไม่ตัดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายอดมันก็ยาวแล้วเนาะมันก็จะขึ้นสองสี เป็นสีแดงกับชมพูหางปลากัดนะครับหางปลากัดเป็นยังไงมาดูอย่างนี้ อย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับผมเนาะ ต้นละแปดสิบบาทนะครับอ่า ต้นละแปดสิบบาทเด้อนะครับคราวนี้มาสีเหลืองนะครับ เหลืองเบอร์สองเหลืองทรัพย์เจริญเหลือง อุ้ยสวยงามนะครับนี่ต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ สวยงามมากๆนะครับใบร่วงหมดแล้วนะครับ ถอดเพื่อที่จะเปลี่ยนกระถาง โขดนี้ใหญ่โขดนี้สวยนะครับนี่ นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางสิบสองนิ้วนะครับจากกระถางสิบนิ้วนะครับ ขายในราคาสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับท่านไปท่านก็ต้องตัดเอาแนะนำให้ตัดอีกแล้วนะครับ ให้หมดดอกยังไงก็ต้องตัดแหละครับตัดเสร็จปั๊บท่านก็เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ นะตัดนี่เลยนะครับตัดมันจะได้แตกพุ่มนะครับ เหลืออีกต้นหนึ่งนะครับเหลืองทรัพย์เจริญเหมือนกันอันนี้ก็ถอดดิน ถอดออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนกระถางเหมือนกันสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับต้นนี้นะครับ จะล้มไหมเนี่ยโอ้ย นี่นะครับใหญ่เหมือนกันนะครับ ใหญ่พอๆกันเลยเด้อเนี่ยดูนะครับเห็นไหม มันอยู่ในกระถางสิบนิ้วนะครับ ยอดนะครับตัดแต่งเรียบร้อยนะครับได้ทรงพุ่ม นี่นะครับเห็นไหม พอผมตัดเสร็จปั๊บเห็นไหมผมแต่งนะครับมันก็จะได้แตกขึ้นมานะครับแตกยอดขึ้นมาแล้วนะครับต้นนี้ไม่ต้องตัดเออนะ <laughs> เออต้นนี้ไม่ต้องตัดรอดตายไปนะครับไม่ต้องตัดนะครับสามารถลงปลูกได้เลยเด้อนะครับ นี่ดอกสวยงามโอ้ยสวยงามจังมากองนี้นะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเผื่ออยากจะลองปลูกนะครับอ่ะ ได้ตัวนี้ไปนะครับเหลืองไอ้นิลการแล้วก็ได้แฟนซี นะครับแฟนซีสองสีมีสีอะไรบ้างไม่รู้ สีโอรสสีออกเหลืองๆแล้วก็ส้มๆ แล้วก็แดงแบล็คเลสแน่นอนนะครับ ถ้าผมทำอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นต้นตอนะครับของผมเองเด้อตัวนี้ นานแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้ทำการ ตกแต่งมันไม่ได้นี่มันแฟนซีสองสีนะครับ สามต้นเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเอก ระฆังทองนะครับ สามต้นนี้นะครับ สองร้อยรวมส่งนะครับสามต้นนี้สองร้อยรวมส่งอ่ะได้แฟนซีหนึ่งต้นได้นิลการหนึ่งต้นแล้วก็ได้เอ ระฆังทองอีกหนึ่งต้นนะครับสองร้อยรวมส่งนะครับอ่ะใครสนใจก็ทักมานะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับจากช่อง Bakh Thong channel เดอร์นะครับอ่าขอบพระคุณมากๆนะครับผม โอ้ยพูดไปก็เหนื่อยจ้ะ ที่ท่านเข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับเนาะขอบคุณหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องเศร้า อ่าอีสานของเฮานะครับอ่าขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ